สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยู่อำเภอวานรนะคะ ยังไม่ได้กลับไปจัดของให้ เอฟ ซี สายบุญเลยนะ มาดูบ้านน้องนโมนะคะ มาดูบ้านน้องนโมนะเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็มาดูนะ วันนี้เป็นวันนัดจ่ายเงินให้ช่างอีกนะ รอบสองนะคะ ก็มาดูบรรยากาศเนาะที่นโมก็จะเหลือกว้างเยอะ เยอะอยู่นะคะ ที่ตรงนี้นะร้อยร้อยหกสิบเจ็ดตารางวาร้อยหกสิบเจ็ดตารางวานะ ก็เก็บพื้นที่ตรงนี้ไว้ไว้เยอะเลยนะ เก็บพื้นที่ไว้เยอะเลยจะสร้างไปเขาเรียกว่าสร้างไปทั้งพุ่นเนาะสร้างไปฝั่งนู้นนะคะเยอะเลยกำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างน่าจะเสร็จประมาณเดือน เมษาพฤษภานะคะ เมษาพฤษภาน่าจะเสร็จนะ พฤษภาน่าจะเสร็จ น่าจะเสร็จนะคะ มาดูกันนะมันมีกี่ห้อง มีกี่ห้อง มีกี่แปดมีห้องน้ำห้องครัวนะคะ มาดูกัน หลังบ้านก็จะว่างเยอะอยู่นะคะ หลังบ้านนี่ค่ะหลังบ้านก็จะว่างเยอะอยู่นะคะ หลังบ้านก็จะว่างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยค่ะหลังบ้าน หลังบ้านก็จะว่างเยอะ หลังบ้านว่างเยอะอยู่ค่ะ หลังบ้านก็จะว่างเยอะ ที่หลังบ้านนะคะ ก็จะว่างเยอะ ที่หลังบ้านก็จะว่างเยอะนะคะเรามาดูในตัวบ้านกันนะเรามาดูในตัวบ้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นครัวเล็กๆนะ เป็นครัวเล็กๆนะ เป็นครัวเล็กๆค่ะ เป็นครัวเล็กๆ อันนี้เป็นอิฐ เป็นอิฐบล็อกนะที่ตัดเศษตัดนู่นตัดนี่อ๋อ นี่มีบันไดขึ้นครัว อันนี้เป็นครัวเล็กๆค่ะ เป็นครัวเล็กๆ เป็นครัวเล็กๆนะ นี้ฮะ
มันมีช่องลมเนาะสองอันนี้คุณต้องมีช่องลมให้อยู่นี่ต้องมีช่องลมหนึ่งมีช่องลมสอง
อันนี้ ซองแก้วมันลืมใส่เพิ่นกำลังใส่นี่เด้
สองอัน
มันกำลังเลื่อย
ใช่ใช่
จ้าเพิ่นลืม
ลืม
เพิ่นลืม
สองลม ไปมาเลยครับเลย
ตอนแรกก็ใส่อยู่ครับ
ใช่เพราะว่าเขาอยู่ในห้องเขาจะรู้ว่ามีคนในห้องน้ำเปิดไว้บ่นะ
ครับ
ลืมว่า
ครับผม
มันเริ่มแล้ว
ครับผม
สองก้อนหนึ่งก้อนแล้วก็สองก้อน
อันนี้สร้างสร้างสายยันบ่เนี่ย
ว่าที่ทีมงานกันนะครับเพิ่นเพิ่นอยู่ฟุตหลังกันครับ
เออ อ๋อ
โอ้ดิ
นี่ล่ะอัน ข้างนอกนี่จะใส่สามตรงที่ช่างกำลังทำ
สอง
ข้างนอกนี่ใส่สามทั้งนี้ใส่สามนี่สาม
สามสามนะ
แต่ในห้องใส่สองก็พอ
ในห้องสองสองห้องนะ
ครับผมเป็นสองเป็นสามครับ
สองค่ะ
นี่ครับ
นี่นี่ข้างในใส่สองอันนี้สามมันจะคือกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องใส่เข้าไป
ครับ
ใส่อันนี้ใส่สาม
คือลืม
สาม
ไม่
สามสาม
ครับ ไม่เคยใส่ตั้งแต่ครับแต่แบบแบบนี้นะครับ
โอ้ส่วนมากผมเคย
มันลืม
ครับผมไม่เคยใส่
ใส่ป่ะ
ค่ะว่าเป็นยังค่ะ
ใส่รถเพราะว่า เขาจะได้หู้
ตอนตอนนี้ก็ใส่สามนะครับเนาะ
สองค่ะ
ซ้อมกัน
ห้องน้ำค่ะว่าเป็นหน้าต่าง
ครับโอ้ห้องน้ำครับโอ้ครับ
ห้องน้ำตรงนั้นบ่ได้ใส่ค่ะ
ตัวตัวนั้นต้องใส่
ครับโอเคครับ
ข้างนอกบ่ได้ใส่ค่ะ
ครับผม
ใส่แต่ภายใน
เขาจะได้หู้ว่าเขามีคนเขาไม่อยู่ในห้องบ่นะเขาเปิด
ครับผม
คนปิดฟืนปิดไฟบอสินะ
ครับ
แยกของแยกลงใส่รอบบ้านตัว
ไอ้นี่แม่ นี่ครับ
อันนี้ละน้อยๆ
อันนี้ ตอนแรกค่อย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 เบิ่งบ่ออก ตัวแรกค่อยปีตรงนี้ตรงแรกมานี่นี่ ยาวไปโน่นไปประตูนี้ ตรงนี้ครัวจะได้ใหญ่นะ ค่อยค่อยค่อยเห็นเขาตั้งอย่างปุ๊บโอ้ตายเลย
อันความหมายความหมายก็คือ
เอาใหม่เลย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ข้างนอกของพยานแล้ว ข้างนอกนี่ต้องใส่เท่าไหร่ ต้องใส่อยู่แล้ว ต้องใส่อยู่บ่เลยแต่คนหู้อยู่ในบ้านมีคนแบบ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ต้อง
มันเป็นประตูเป็นประตูกระจกไง
อืม
เป็นกระจกหมดเลย
โอ้เข้าใจละ
อืม ดูสถาปนิกนะคะสถาปนิกเดินดู สถาปนิกนะคะ
เออว่าอย่างไร ว่า
พอตรง ตรง สองตายายสถาปนิก มันฝนจะตกนะพ่อเนาะ
อืม
ดูเขาสูจากเสียหญ้าเสียหยังบ่นี่ สมมติหญ้ามัน นี่หญ้าขึ้นมาเถอะ ต้องรีบเสียถ้าบ่เสียมันก็ขึ้น อยู่บ่เศร้า
อืม
ต้องเอา ต้องเอา เสียมหนักเสียมจกนะว่าถากจกจกแต่เดี๋ยวมันจะได้ถมดินอยู่ดอก มันจะได้ถมดินอยู่
ลาดซีเมนต์เย็นบ่
น่าจะไม่ลาดเดี๋ยวดูก่อน
บานปลายหลาย
โอ้ เปิดมาดู
แต่อาคารนี้ตรงนี้นะบ่แปลกบ่ล่ะบ่แปลกบ่ล่ะตรงที่เอารถมันยื่นออกไปนะ
แต่บ่แปล
บันไดเฮ้ยบันไดเขาใส่แบบนี้
บันไดมันจะโผล่ออกมาอยู่ บันไดโผล่ออกมา
ยังจะกั้นอยู่บ่แม่หรือให้ตะแกรง
กั้นเล็กกั้น
คือมันใหญ่ขนาดเนาะ ธรรมดามันสามสามจุดแปดนะอันนี้มันใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่
บ้านใหญ่เลยละบ้านอยู่บ้านบ้านคนบ่ละ
โคตรใหญ่
พ่อจะมาเบิ่งที่ทางหลังมา ทางหลังนี่บ้านเช่าใด
เอาคือสิได้
มาดูข้างหลัง
เอาไปยับเข้าไปนี่มันต้องเอาไป โอ้ว่า โอ้บ้านหลังข้างหลังข้างหลัง ถ้าข้างหลังก็ที่จอดรถนะ
ที่เหลือรถตรงนี้
อืม เป็นซอย ตรงนี้ต้องก็ต้องเทประตูนอกกันเลย
นี่ มันโล่งมันว่างเยอะอยู่
สามห้อง
นะที่รอบๆนะคะ โอ้คุณแม่มาถางแล้วต้นลำไยใหญ่นะ แต่ก่อนตรงนี้นี่เป็นป่าหมดเลยอันนี้ต้นมะขามป้อมเนี่ยนี่ฮะ ใบมันใหญ่ๆเนี่ย
โอ้
ต้นมะขามป้อม
นี่
ใช่ต้นมะขามป้อม แต่ก่อนรกมากเลยนะพ่อเนาะรกเป็นป่าดงดิบเลย
อืม นี่สุดยอดเลยเรียงคิ้วหลายคิ้วเลย
แต่บ้านนั้นสิแบกมาเนี่ยสิแบกลงมา
อืม
พอมันแบกเข้าไป
คนละแบบ
นี่ยาวออกมา
แบบแบบของงานของคนที่มาเบิ่งแบบหลาย
ที่สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะที่ติดตามช่องคุณแม่มาตลอด วันนี้เดี๋ยวคุณแม่กลับไปจัดของให้ เอฟ ซี นะคะ ประมาณช่วงบ่ายๆค่ะ ประมาณช่วงบ่ายๆกลับไปจัดของให้ใครที่ เอฟ ของไว้นะคะ ถ้าคุณแม่ยังไม่คิดเงินอย่าเพิ่ง ถ้าคุณแม่ยังไม่คิดเงินอย่าเพิ่งโอนเงินมานะคะ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณพ่อหนุ่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ